สมัยนั้นได้ดูแข่งรถรุ่น World GP 500 มันก็เลยทำให้เราเอ้ยแม่งรถคันนี้เบอร์นี้เบอร์
อ๋อ
34 มันสุดยอดว่ะ ขี่บ้านะ เวลา ออกโค้งทียกล้อ ออกโค้งทียกล้อ มีนักแข่งที่ไหนมัวแต่มายกล้อแบบ
A few moments later.
ในวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับรถในตำนานอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งเป็นค่ายซูซูกิ ค่ายคนบ้า แล้วก็จะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ในสนามไม่มีเลย ผมไปสนามมาทุกสนามไม่มีเลยนะครับ RG แกมมา 150 ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นรถของทางพี่บาสฟ้าใสไรเดอร์ก็ฝากช่อง YouTube แกด้วยนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ ลงคอนเทนต์กับสายมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าผมได้มารีวิวจริงจังๆ ซึ่งเมื่อก่อนที่แบบว่าถ่ายแกมมาก็ไม่ได้แบบรีวิวแบบนี้ แต่นี่เป็นแกมมา150 ก็อยากจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น number 34 Lucky Strike เป็นลาย ซึ่งเป็นลายในตำนานของทาง เขาเรียกว่าเจ้าพ่อคนบ้าเควินชวานก็นั่นแหละ เขาเป็นคนบ้าจริงๆ ก็คนบ้าขี่ซู ก็มาจากเขานั่นแหละฮะ และอันนี้ก็เป็น ถือว่าเรียกได้ว่ารถเดิมแล้วกัน รถเดิมๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเชิญเจ้าของมาพูดคุยกันสักหน่อย แต่เดี๋ยวผมจะคล่อมให้ทุกคนได้ดูก่อน ขออนุญาตเจ้าของคล่อมก่อน นี่คือลักษณะท่า ในการขับขี่ ผมมองว่ามันเป็น sport touring นะ sport touring หมายถึงว่าเป็น รถที่เหมาะสำหรับ ขี่ไกลๆ ขี่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามัน touring อ่ะ ดูแฮนด์ตำแหน่งแฮนด์เนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมา ลักษณะการขับขี่เหมือนกับ Honda FSX นะครับ เหมือนมากๆ หลังตรงขี่ง่ายสบายๆ ประมาณนี้หล่อไหมท่านผู้ชม ก็ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเชิญเจ้าของสักครู่ ปึ๊บ ขอตั้งก่อน สายเกมไม่ควรพลาดนะครับ @789funG นะครับ บอกเลยว่าเกมเล่นง่ายๆ ได้ point จริง ๆ เลยนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ @789funG ชื่อนี้การันตีแน่นอน ในวันนี้ผมก็จะมีคอนเทนต์เปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็น episode 2นะครับ อันนี้ก็คือ RGV 250 แล้วก็พี่บาสฟ้าใสไรเดอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ฝากกดติดตามของ 2T MotoBike ด้วยนะครับ รวมไปถึงเพจฟ้าสายไรเดอร์แล้วก็ YouTube ฟ้าสายไรเดอร์ด้วยนะครับ
โอเค วันนี้พี่บาสเรียกผมมาอยากจะบอกว่า เป็นตอนนี้เป็นคนบ้าเต็มตัวแล้วใช่ไหม
เต็มตัวแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะบ้าไปกว่านี้แล้ว
โอ้โห มีทั้ง 250 แล้วก็ 150
แล้วก็ 150 ใช่ครับ
ก่อนอื่นผมต้องเท้าความก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกันทีหลังแล้วกัน แต่ผมจะถามเรื่องกับ
ได้
RGV 150 ก่อน แล้วรู้สึกว่าทำไมถึงรู้สึกฝังใจกับรุ่นนี้อ่ะพี่
เอาง่ายๆเลยตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น ไม่ชอบรถที่มัน คนที่เขา ไม่ชอบรถที่เขานิยมกันอ่ะเอาง่ายๆแบบ
อืม
ชอบแบบอะไรที่มันแตกต่างแล้วที่มาชอบซูซูกิเพราะว่าตอนในสมัยนั้นได้ดูแข่งรถรุ่น World GP 500
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เราไอ้รถคันนี้เบอร์นี้เบอร์34มันสุดยอดว่ะก็เลยรักซูซูกิมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ๋อ
รักไม่เปลี่ยนแปลงด้วย
เพราะเควินชวานคนเดียว
<laughs> ใช่ครับสมัยนั้นคือ
ไหนลองเล่าให้เด็กรุ่นใหม่ฟังดิพี่บัสเขาขี่เป็นไงบ้างอะ
โอ้โหแบบขี่บ้านะเวลา ออกโค้งทียกล้อออกโค้งทียกล้อมีนักแข่งที่ไหนมัวแต่มายกล้อแบบแต่เขาก็คือเนี่ยสไตล์การขับขี่ดูแล้วมันสนุกแล้วมันตื่นเต้นครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าชอบ
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นแชมป์แค่ครั้งเดียวด้วยนะแต่คนชอบเขาเยอะมาก
โอ้ ใช่ใช่จริงๆ จริงๆมันก็คนที่เป็นแชมป์มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะคนที่เป็นแชมป์เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ชนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนแต่ว่ามันก็มีจุดที่เขา เป็นจุดขายของเขาครับที่ทำให้เรารักเขา
โดยเฉพาะสีนี้ด้วย Lucky Strike เบอร์34
โอ้ สุดยอด สีนี้มัน
เหลือแต่หาหมวกมาใส่นะพี่นะ หมวกต้องมีนะ
<laughs> จะบอกว่านี่ทุกวันนี้ก็ใส่หมวกอยู่ตลอดเวลาละ
<laughs> อ่ะอันนี้ก็เปิด ประเด็นในเรื่องของ passion ความชอบล้วนๆถึงได้มาจบที่ตัวนี้เนาะ
ความชอบความชอบ ชอบแบบชอบอย่างเดียวเลยไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเลยคือมันชอบอ่ะ
ผมเชื่อว่าพี่บาสเนี่ยน่าจะได้ขี่มาทุกรุ่นแล้ว รุ่นนี้มันพิเศษกว่ารุ่นอื่นไหมในความรู้สึก
ที่ รุ่นนี้มันพิเศษไหมผมว่าคือถ้า feeling การขับขี่มันสู้พวกคาวาไม่ได้พวก Honda ไม่ได้แต่ด้วยเราชอบคือพี่อ่ะไม่ใช่เป็นคนที่ขี่รถแรงต้องบอกงี้ก่อนเป็นคนที่ขี่แบบเหมือนคนกลัวตายอ่ะ
ครับ ครับ
เวลาขี่ความเร็วนี่คิดถึงหน้าเมียหน้าลูกอยู่ตลอดเวลาเอาตรงนี้ดีกว่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการขี่แบบสบายๆขี่แบบหล่อๆแค่นั้นเองไม่ต้องการที่จะไปแข่งกับใครไม่ต้องแบบเอาไปประลองความเร็วกับใครอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องแบบเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าทำไงว่าให้มันมีรถแล้วเรารู้สึกขี่ไปไหนมันมีแต่คนมองเพราะรถมันไม่มีในบนท้องถนน
อ่า อ่า ใช่
แค่นั้นเอง
ผมพูดเหมือนพูดเมื่อสักครู่นี้ตอนเปิดรายการนะครับว่า รถรุ่นนี้ผมไปสนามไม่มีเลยไม่มีแน่นอน
ไม่มี
ถ้าจะมาแนวซิ่งแนวแว้นไม่มีแต่ผมมองว่าขนาดบนท้องถนนจะแทบไม่มีเลย
เอาง่ายๆนะเมื่อวันก่อนขี่ไปติดไฟแดง
เป็นไงบ้าง
มีคนมาทัก
รอ
รู้ว่าทักว่าอะไรพี่ทำไมควันมันเยอะจัง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ว่าทักว่ารถสวยพอเลยไปอีกไฟแดงหนึ่งทักอีก
อ๋อ อืม ครับ
พี่ลืมปิดไฟเลี้ยว
อ๋อทักบ่อย
ทักบ่อยทักบ่อย
<laughs> เออคันนี้ก็ทำการบิ้วใหม่ใช่ไหมพี่บิ้วสีมาแล้ว
บิวใหม่บิวใหม่ ขอโฆษณาพี่เขาหน่อยได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยฮะ
ก็จริงๆผมให้เกียรติกับช่างทุกคนที่ทำรถให้ผมนะครับก็คือว่าถ้าเราไม่มีช่างอ่ะเราก็คงไม่มีรถที่จะมาขี่ในวันนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็ บิวภายนอกแบบเนี้ยโดยพี่แดงนะครับแดงโคราช
ครับ
นะพี่แดงก็คือเนี่ยแกแบบ คือถ้าเห็นแบบเนี้ยคือไม่มีที่ไหนเลยคือพี่แดงคนเดียวเลย พี่แดงดีไซน์ครับอยู่ที่โคราชส่วนคนที่ทำเครื่อง
อ๋อ
หลังจากที่ผมไปวิ่งลูกติดมาแล้วเนี่ยถ้าคนติดตามผมจะรู้ว่าผมไปวิ่งลูกติดมาแล้วนะครับก็คนที่ทำเครื่องก็เป็นช่างบิ๊กแล้วกันนะครับอยู่แถวแถวเจริญราษฎร์ที่ทำเครื่องตอนนี้ก็
ครับ อ๋อครับ อ๋อ
ถือว่าพร้อมแล้วนะครับพร้อมเอาไปวิ่งเอาไปออกทริปได้เลย
ก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้100%ทั้งภายในภายนอก
คิดว่า 100% แล้วครับ
เฮ้ยต้องอย่างนี
คิด้ว่านะแต่ว่ายังวิ่งไม่ถึงเกียร์6สักที <laughs> ถนนสุดก่อน
ต้องมีโอกาสนะฮะ
ต้องมีโอกาส
แล้วเทียบกับ NSR อ่ะพี่บาสทุกเท้าความว่าพี่บาสเขามี N Pro อีกคันหนึ่งนะ
N4 อีกคันหนึ่ง ที่ปั้นเอง
เป็นไงบ้างพี่กับตัวเนี้ย
โอ้คนละเรื่องเลยครับคือ N-Pro มันก็ขี่ได้อีก feeling หนึ่งแต่ว่าถ้านั่งมันจะก้มครับ
อ่าใช่
ก้มแล้วก็เจ็บก้นเบาะมันก็เล็ก แต่ว่าถามว่ามันหล่อไหมมันก็หล่อครับ N-Pro
อ
แล้วก็เป็นืสีที่แบบดีไซน์เองออกแบบเองนะครับเป็นสีดำนะครับแต่ว่าถ้าพอลองมานั่งคันนี้เนี่ย
ม ครับ
คือแบบมันคนละเรื่องเลยมันแบบนั่งสบายเหมือนเรานั่งแบบ touring อ่ะ
อ่า
ขี่สบายแล้วก็เครื่องยนต์รอบอะไรมันก็ค่อนข้างลงตัวละ
แล้วมีคนสงสัยคันนี้เขาบอกว่ากินน้ำมันมากเลยโดยเฉพาะแกมมา1อันนี้แกมมา2
อันนี้แกมาสอง
มันก็จะกินอยู่ดี
ก็ถามว่ากินไหมผมต้องบอกว่าผมเติมเบนซินนะ
กินไหม อ่า
สีเหลืองนะลิตรละ42
ลิตรละ 42
บาท มันกินคืออย่างนี้ครับรถที่เราทำมาเราไม่ได้เอาไปใช้งานในชีวิตประจำวัน
ครับ
เราเอามาแค่ขี่หล่อๆเพราะฉะนั้นถามว่ากินแค่ไหนมันก็กินระดับที่เรารับได้
อืม อื
ครับถามว่าจะกินไม่กินมันก็ขึ้นอยู่การขับขี่ของเราถ้าเราบิดแบบโอ้ตะบี้ตะบันแบบตัดรอบตัดรอบตัดยังไงมันก็กินครับแต่ถ้าเราขี่แบบสบายๆเงี้ยมันก็ประหยัด
ม อืม ผมขอพูดบางอย่างประโยคนึงซึ่งพูดบ่อยมากในช่องผมบอกว่า ถ้ารักแล้วก็อยากจะขี่รถแรงๆอย่าไปซีเรียสเรื่องน้ำมัน
จริง
จริงผมบอกแค่นี้แหละ
จริง
อย่าไปซีเรียส
<laughs>
โดยเฉพาะ2จังหวะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าใคร
มันกินอยู่แล้วนะ
ใช่มันกินอยู่แล้ว
ยังไงมันก็กิน
โอ้ยผมขี่ออกเทนลิตรละ80 90ไม่ซีเรียสเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ใจนะครับถ้าสมมติว่าเรียกได้ว่าถ้าทุนหรือว่ามีทรัพย์มีกำลังก็แนะนำอยากมีรถ2จังหวะก็ติดต่อพี่บาสได้อันแน
ได้เลย่ได้เลยครับ
โฆษณาสักหน่อย ก็ส่วนคันนี้ทุกอย่างเดิมหมดไหมพี่
ทุกอย่างเดิมหมดไหม
ใช่
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยยันท่อ
เดิมหมด ยกเว้นแค่ชุดสีนี่แหละที่มันเป็นลายเนี่ยมันก็เป็นลายรถแข่ง
อ๋อ ระบบห้ามล้อระบบเบรกก็เหมือนเดิมจานเดิมปั๊มเดิมทุกๆอย่างเดิมหมด
ทุกอย่างเดิมอ๋อที่มันไม่เดิมก็มีพักเท้าครับที่มันเป็นพักเท้าที่แบบทำให้มันดูสวยขึ้น
อืม ขออนุญาตผมข
จากเดิมพักเท้ามันเป็นพักเท้ายางเนาะ อันนี้ก็จะ
อดูตรงนี้หน่อย
ได้ครับ เดิมหมดเลย
อ๋อมี redline ด้วย redline แดงๆเฮ้ย
<laughs> อันนี้ช่างบอกว่าพี่ พยายามเวลาเชนเกียร์เนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้นะ
อ๋อมี redline
อย่าให้รอบมันสูงกว่านี้
อ๋อมี redline ให้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋ง
มี เดี๋ยวเหมือนกับคนเพิ่งหัดขี่รถ
เฮ้ย อันนี้ก็ลองเปิดกุญแจ อ่ะ
ได้ครับ
เหมือน250เลยนะเรือนไมล์
เหมือนกันทุกอย่างรถรุ่นนี้ไม่มีเกน้ำมัน
อ๋อ
มีแต่ไฟเตือนว่าถ้าน้ำมันใกล้หมดมันจะขึ้นไฟสีแดงครับ
โอเค
เป็นระบบเซ็นเซอร์
โอเค นี่คือลักษณะมองจากด้านบนอ่ะผมจะแพนให้ดู
เดิมหมดเลยครับเดิมหมดเลย
ผมมองว่าซูซูกิเอกลักษณ์เขาคือลักษณะของโหนกถังครับพี่
<laughs>
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถังอูฐถังอะไรก็ช่างที่เขาเรียกกันอะตัว1,100 Slingshot หรืออะไรก็ช่างมันจะทรงประมาณนี้เลย
มันอ้วนๆนะ
ใช่จะรู้ว่าเหลี่ยมๆนี่แต่ว่าอันนี้เขาตัวเล็กเขาก็ได้ถังเล็กแต่ถ้าเป็น250ก็จะอีกแบบหนึ่งก็จะใหญ่ขึ้น
ใช่ โอ้โห เป็นเขียงเลยอ่ะ
ผมบอกเลยนะว่าอันนั้นคือไซส์เดียวกับพวก Suzuki GSX 400 นะครับไซส์เดียวกัน
ผมว่าจอดถ้าจอดใกล้กับตัวพันนี่ผมว่าสูสีกันเลยนะ
ผมว่า
ใหญ่กว่าไหม
ใหญ่ใหญ่ดูใหญ่พอๆกับตัวพันผมอะ
ใหญ่กว่า ใช่ไหม
ซูซูกิเหมือนกัน
มันจะแบนๆ
ใช่ โอ้ดูมุมเข้ากล้องหล่อมากเดี๋ยวค่อยรีวิวเรามานี้ก่อน Suzuki RG Gamma คือรถที่ยอมรับว่าไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะครับอันนี้จากประสบการณ์
ไม่เลยไม่เลย
แล้วก็อะไหล่แพง ผมใช้คำนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าแพงแพงไหมพี่บัส
โคตรเลย
เห็นไหม เพราะว่าหนึ่งเลยคือ demand supply ครับของมันน้อย
ใช่
อะไรมันก็แพงขึ้น แต่คันนี้ก็ยอมรับว่าสวยโดดเด่นนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้ล้างยังหล่อเลยนะฮะโอ้โห
ยังไม่ได้ล้าง
พี่บาสสตาร์ทผมฟังหน่อยดิ
ฮะ
สตาร์ทให้ผมฟังได้ไหมขอสักหน่อย
โอเค
เครื่องเงียบ
เบิ้ลไหม
เงียบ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 พอเงียบเงียบ ก็อย่างเงี้ยเข้าด่านสบาย
ท่อ สบายเพราะว่าท่อมันเป็นท่อเดิมนะมันไม่ใช่เป็นท่อแต่งท่ออะไรคือเขาทำมาเป็นท่อสูตรอยู่แล้วครับแกมมา
ใช่ เขาเรียกบอกว่ามันออกจะรีดๆหน่อยท่อรีดอะไรพวกนี้เนาะใช่ไหมประมาณนั้น
ท่อรีด
หล่ออ่ะสักหน่อยครับเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
ชิบหายเลยสายคันเร่งหลุด
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับซุ้มเสียงสำหรับคันนี้ Lucky Strike นะครับก็ ถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย ก็ในวันนี้ก็เราก็อาจจะไม่ได้คุยกันเรื่องของสเปคเครื่องยนต์เลยมากเนาะ แต่ถ้ามาเท้าความก็ลูกโตชักสั้นนะครับลักษณะเพราะว่าเป็นลูก
ไม่ต้องหรอก ใช่
standard ของเขาก็คือลูก61หรือ
ตัวนี้ก็ไซส์สุดท้ายแล้วครับ
อ๋อไซส์อะไรฮะตอนนี้
62
62 มิล
ใช่ 62
เป็นเบอร์สุดท้ายของปลอกแล้ว ก็เป็นลูกสูบที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับในตระกูลยามาฮ่าที่เขาใส่ลูก 61 ก็คือลูกแกมมานี่แหละครับแต่
อืม อืม
นั่นแหละความนิยมความอะไรก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณพี่บาสนะครับที่ให้ผมมาถ่ายคันนี้นะ
ได้ครับยินดีครับ
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ
ครับ
จากกันไปอย่าลืมนะครับ @789funG นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วย